ไขควงแบนจาก STHIL นะครับ เจ้าตัวนี้ 99 บาทนะครับ จากลิงก์ข้างใต้คลิปที่ผมให้ไว้นะครับ แล้วอุปกรณ์ตัวนี้ผมไม่ได้ซื้อเองนะ เป็นของ Mr. Ash นะครับ ส่งมาให้ยืมรีวิว ขนาดความยาวของตัวไขควงทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ 4 นิ้วกว่าๆนะครับ 12 เซนนิดๆนะครับ โดยประมาณ แล้วก็น้ำหนักก็เบามากนะ เพราะเป็นไขควงขนาดเล็ก แบรนด์คือ STHIL นะครับ ยี่ห้อนี้ก็คือเป็นแบรนด์ที่ รู้สึกจะเป็นเยอรมันนะครับ STIHL STHIL ใครที่คุ้นเคยเจ้าแบรนด์นี้ดีก็จะทราบว่า STHIL นี้เป็นผู้ผลิตเลื่อยยนต์นะครับ เลื่อยไฟฟ้า เลื่อย chainsaw นะครับ ที่ใช้ตัดโค่นต้นไม้อะ chainsaw นึกออกไหมเลื่อยสายพานนะครับ ที่เป็นเลื่อยโซ่นะครับบางคนเรียกเลื่อยโซ่ บางคนก็เรียกเลื่อยสายพาน สายพานจริงๆมันคือ band saw นะครับ ไม่ใช่เลื่อยโซ่เนาะ ถ้าเรียกว่าเลื่อยโซ่คือ chainsaw เลื่อยที่ใช้ ตัดต้นไม้นะโค่นต้นไม้นะครับ ก็คือเป็นแบรนด์นี้แหละ เขาขึ้นชื่อเรื่องการผลิตเลื่อยยนต์นะครับ เลื่อยโซ่ยนต์นะครับ STHIL ด้ามก็เป็นพลาสติกประเภท น่าจะเป็น glass filled nylon หรือเป็นอะไรสักอย่างนะครับ ลักษณะเขาจะเป็นสีส้ม แล้วก็จะเหลี่ยม ทำให้จับหมุนได้สะดวกนะครับ คอของตัวด้ามเนี่ยจะเล็กกิ่วทำให้ control ได้ง่ายด้วย แล้วก็ตัวของด้ามที่ฝังเข้าไปในตัวแกนเนี่ย มันจะเป็นแกนยาวมาเกือบจะถึงสุดท้ายเลยนะครับ ก็ทำให้แข็งแรงขึ้น ส่วนหัวของไขควงนี้ก็จะเป็น flat head หัวแบนนะครับ ก็เป็นหัวละเอียดประมาณนึงแหละ ใช้ขันไขงานอิเล็กทรอนิกส์นะครับ แต่ว่าตัวนี้ไม่เป็นฉนวนไฟฟ้านะครับ ถ้าบางคนสงสัยว่าเฮ้ย มันเป็นฉนวนไฟฟ้าหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องบอกว่าเจ้าตัวนี้ไม่ใช่ ไม่ได้เป็นฉนวนไฟฟ้านะครับ ก็ใช้งานเป็นไขควงแบนทั่วๆไปนี่แหละ แต่ใช้งานละเอียดเล็กเพราะว่าด้ามมันเล็กแล้วหัวมันก็บางนะครับ ก็สามารถที่จะ ซ่อมแซมของเล่นนะครับ หรือว่าจะเป็นการไขงานซ่อมบำรุงต่างๆนะครับ หัวก็จะเป็นการเคลือบโครมมาเงาๆลักษณะนี้นะครับ จริงๆก็ไม่ได้มีรายละเอียดอะไรมากมายนะครับ แต่ว่างานก็ดี ส่วนอันนี้ก็จะเป็นรหัส 04 ตัว 890 2305 นะครับ ก็ประมาณนี้ มีขีดตรงนี้ด้วยนะ ไม่รู้ว่าเขาทำไว้ทำไมนะครับ ผมไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่เดาว่าคล้ายๆกับเหมือนเป็น marking ว่านี่คือสันนะครับ แล้วนี่คือด้านแบนนะครับ ก็ใช้งานที่ไม่ได้หนักหน่วงมากจนเกินไป แล้วก็ สำหรับใครที่สาวกค่ายนี้แบรนด์นี้ก็ ไม่มีไม่ได้เนาะ เพราะว่ามันก็คือ STHIL นะครับผม โอเค เราเจอกันใหม่episode หน้านะ รีวิวสั้นๆ ไม่มีอะไร อยู่ใน playlist Hand to นะครับ แล้วอาจจะ maintenance ด้วย บ๊ายบายนะครับ HEBI RAIDEN out.